คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยตัวคุณเอง
ภาพรวมเดือนธันวาคมปี 2564 ธาตุทองหยาง ให้ระวังเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองครับ ธุรกิจหน้าที่การงานจะมีคู่แข่งเข้ามาขัดแข้งขัดขาทำให้สะดุดนะครับ ให้มีสติมากๆ อย่าไปมีเรื่องนะครับ เพราะจะแพ้ทุกประตูเลย โอกาสชนะมีน้อยมาก พี่น้องเพื่อนฝูงจะนำความเดือดร้อนมาให้ ทางด้านครอบครัวให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยต่างๆ หรือว่าอุบัติเหตุต่างๆถ้าทำได้นะครับ ในเรื่องของการเดินทางก็ให้งดก่อนนะช่วงนี้ เก็บเนื้อเก็บตัวรักษากายวาจาใจ ให้มีสติในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ให้มากๆสำหรับสีที่เสริมนะครับ ก็เป็นสีเหลืองนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส วัสดุทำจากดินหรือเซรามิกก็ได้นะครับ ทิศนั่งทำงานหรือว่าทิศหัวนอนก็หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าตะวันตกเฉียงใต้ สั่งสมบุญบารมีด้วยการสวดมนต์อิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งแล้วก็คาถาหลวงพ่อโอภาสีทุกวันนะครับ ธาตุทองหยิน ช่วงนี้ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคเยอะนะครับ ต้องต่อสู้เอาชนะกับความยากลำบากที่เกิดขึ้น ให้รวบรวมสติปัญญาเพื่อเตรียมรับกับอุปสรรคที่จะเข้ามานะครับ ให้ระวังเรื่องของปากเสียงทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน ระวังจะถูกแย่งของรักของหวงหรือว่าจะเสียทรัพย์สินมีเกณฑ์ในเรื่องของความเดือดร้อนต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ จากครอบครัว หรือว่าอาจจะเกิดความสูญเสียได้ครับในช่วงนี้ เสริมธาตุตัวเองด้วยสีนะครับ สีเหลืองนะ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำจากดินหรือว่าเซรามิกก็ได้นะครับ ทิศหัวนอนหรือทิศนั่งหันหน้าทำงาน ก็หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือตะวันตกเฉียงใต้ เสริมด้วยการสวดมนต์นะครับ บทอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งและคาถาหลวงพ่อโอภาสีก็จะดีครับ